สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันนี้ผมจะมาดูฝรั่งตายแล้วฟื้น ฝรั่งตายแล้วฟื้นมันเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมานะครับ โอ้โห วันนี้ผมอุตส่าห์นั่งเรือมาเพื่อจะหาลุงแดง เอ้ย มาถามดูว่าที่นี่ได้ข่าวว่าฝรั่งตายแล้วฟื้น ผมจะถามลุงแดงว่าฝรั่งตายแล้วฟื้นมันคืออะไรกันแน่ ลุงแดง ฝรั่งตายแล้วฟื้นเนี่ยคนหรืออะไรเนี่ย
ฝรั่งไม่ใช่คน
อ๋อฝรั่งนี่เหรอ อ๋อ
<laughs>
ทำไมมันตายแล้วฟื้นมันเป็นเพราะอะไรยังไง
มันเนี่ยต้นเนี้ย แต่ทีแรกอะมันไม่ใหญ่เท่านี้นะ
ครับ
มันเล็ก มันก็ประมาณเนี้ยประมาณต้นเนี้ย
ครับ
ประมาณกิ่งเท่านี้เนี่ย
ครับ
มันก็แตกสาขามาสามกิ่งสี่กิ่ง
อืม
มันก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงใบมันเหลืองมันสลดลงทำท่าจะตายอะ
ครับ
ต้นนี้ไม่รอดเราพายเรือดูทุกวันเลย
ครับ
มึงต้องโดนขุดแน่
ครับ
ก็พอดีขึ้นไปไปเห็นปุ๋ยไปเห็นไอ้เนี่ยไอ้
ไอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้เหรอ
ไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยไปเห็นมันเข้าอยู่ตรงเนี้ยลูกชายเขามาวางเขาฉีดแล้วก็มาวางไว้
ครับ
หยิบมาอ่านดูสิวะ
อืม
มันอะไรมันใช้ยังไงวะ
ครับ
เราก็อ่าน หยิบไอ้ตัวนี้มาไอ้ตัวนี้มาก็มาดูก่อนอ่านก่อน
อ่าฮะ
อ่านอ่านไอ้ตัวนี้มันมันใช้ประมาณนะ อ่าสิบมิลลิกรัมแล้วก็เออน้ำยี่สิบลิตร
อืม
ไอ้หากูใส่ไปนิดเดียวก่อนไว้ลองดูก่อนเดี๋ยวตายเอาไอ้นี่พอหยิบไอ้นี่เทใส่กระป๋องไป ก็เอาไอ้นี่มาใหม่เอามาใส่อีกหน่อย
อ่า
แล้วก็ วางกระป๋องลงเรือมาก็มาคนๆตรงนี้มันจับหลักนี้เลยจับหลักเนี้ยคนคนคนเอาไม้คน
ครับ ลาด
ราดพืชไป แล้วก็อยู่มาเนี่ย ได้ประมาณสักเดือนมันจะแตกมาอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีดอกอย่างนี้ติดมาเลย
ครับ
กับกิ่งที่มันเนี่ยไอ้กิ่งเมนมันเนี่ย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 
ครับ
สามกิ่งเนี่ยมันเมื่อก่อนเล็กนิดเดียวนะมันไม่ใหญ่อย่างเงี้ยมันมีสามสี่กิ่งนี้เนี่ย
อืม
เราก็ว่ามันตายแน่แล้วถ้ามันฟื้นมาได้ยังไง
อืม
แผนนี้มั่นใจแล้วมันเป็นเนื้อขึ้นมาเนี่ยมันรอบมันมันแตกขึ้นมารอบหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยรากรากใหม่มันว่าแต่ก่อนมันรากเน่ามันไม่มีรากแล้ว
ลุงจะใช้ไหม
เรามั่นใจว่าเออมันฟื้นมาได้ยังไง
ตอนนี้
แล้วมันฟื้นมาไม่ใช่ว่ามันก็มันไม่ใช่ว่ามันจะสลดมันไม่สลด เราก็จึงมั่นใจ
อือหือทำไมคิดจะใช้เนี่ย
ก็ผมมั่นใจไง
นะ
ว่ามันมันต้องดีแล้ว
อืมที่แรกลุงไม่อยากใช้ไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากใช้ไม่อยากใช้มันหรอก <laughs> ลูกชายบอกว่า ปุ๋ยเขาดีนะปุ๋ยเธอโอ้โหยิ่งกว่าเทวดากูยังไม่เอาเลย
นะ
กูยังไม่ไม่มันไม่ไม่สนใจไม่เชื่อ
ไม่สนใจเลยไม่เชื่อเลย อืม
ไม่เชื่อหรอก
พอตอนนี้ไปใช้แล้วดี
พอใช้แล้วมันติดใจดิพอมันฟื้นขึ้นมาได้ ก็ปรารภกับลูกชายว่า ต่อไปนู่นมันจะต้องลาใช่ไหมเพราะมันมันห่อไปเยอะ
ครับ
เราก็กลัวเดี๋ยวมันจะตายอีก
ครับ
เราก็ เลยให้ลูกโทรติดต่อที่ว่า เขายังเขายังมีอยู่ขายอยู่หรือเปล่า
ยังมียังขาย ขายอยู่ไหม
มีขายไหมโทรไปมันก็ได้ผลเลยมันก็ตอบรับทันทีเลย
<laughs> ครับ
ว่าเขายังขายอยู่ยังทำเหมือนเดิม
อ่า ครับเลยสั่งมา
เลยก็เลยสั่งเลยสั่งมาก็เนี่ยลาเสร็จไปเมื่อได้สามวันเนี่ยได้สามวัน
ครับ อืมแล้วแล้วส่วนในแต่ละร่องเนี่ย ทั้งร่องเนี่ยทั้งหมด เนี่ย ปลูกกี่ต้นร่องเนี่ย
ร่องนี้ก็ แถบละร้อยร้อยก็หกต้น
ร้อยก็หกต้นอืม
อืมเพราะ ลุงจะปลูกวาวาหนึ่ง
อย่างที่มันไม่ตายเมื่อก่อนมันเรา ราคามันเท่าไหร่ที่ได้กำไรผลมันเพิ่มขึ้นไหมจากการใช้ปุ๋ย
มันก่อนนี้มันไม่ได้ถึงสองหมื่นมันได้ประมาณถั่วเฉลี่ยแล้วนะให้มันสองหมื่นสองหมื่นแล้วพอ อีร่องเนี้ยมันฟื้นมาเมื่อรุ่นที่แล้วเนี่ย ลุงตัดได้ประมาณห้าหมื่น
หมายถึงว่าช่วงแรกเลยคือได้มาสองหมื่นกว่าบาทหรือไม่ถึงสองหมื่นเองใช่ไหม
อืมไม่ถึงสองหมื่นเอง
หลังจากที่มันฟื้นจากปุ๋ยตัวนี้ขึ้นมาจากสารตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็น
มันเพิ่มมันเป็นห้าหมื่น
ห้าหมื่นเลยเหรอ
ห้าหมื่นจริง
โอ้โห
เพราะว่าลุงอะ นั่นแล้วก็ลุงก็จดจดดูที่ว่าอีร่องเนี้ยมันจะมันจะขายได้เท่าไหร่
อืม
พูดเรื่องจริงเลยคนมันจะขายได้เท่าไหร่มันเป็นเงินเท่าไหร่
อ๋อ
แต่
ลุงจดเปรียบเทียบเลย
จดเปรียบเทียบไว้ลุงก็เลยมาได้ข้อเปรียบเทียบ
ผลผลิตลูกเป็นยังไงยังไงบ้างเนี่ย
ลูกก็แตกต่างกัน
ครับ
จากว่าก่อนนี้ไม่เคยใช้ลูกผิวมันก็จะไม่สวย
ครับ
ผิวมันมันจะไม่ไม่เกลี้ยงเหมือนอย่างที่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 มาถ่ายทำให้ดูเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ที่เก็บมาให้ดูเนี่ย มันก็จะไม่สวยแล้วน้ำหนักมันจะไม่ดี
อืม
น้ำหนักมันจะไม่ตันฝรั่งมันจะไม่ตันแต่นี่มันมันเนื้อมันตัน
ครับ
มันไม่โป่ง
อืม อ๋อเนื้อ
รสชาติมันดี
กรอบหวานเงี้ยเหรอ
เขากินให้เขากินเขาก็บอกกรอบหวาน
อืม
เออ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่แหละลุงแดง เจ้าของสวนฝรั่งตายแล้วฟื้น จากความคิดที่ ใช้สาร โพแทสเซียม ฮิวเมตตาเทวดาเนี่ยครับ จากไม่อยากใช้กลับมาใช้ แล้วได้ผลดี วันนี้ต้องขอขอบคุณลุงแดงมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ